ชิโอปังสีดำรสชาติต่างกับชิโอปังธรรมดายังไงมาลองชิมกันครับ ครั้งที่แล้วที่โค้กไปซื้อมารีวิวหลาย ๆ แบรนด์อ่ะโค้กเห็นละอันเนี้ยแต่ไม่ได้เอามารีวิวด้วย สีดำอันเนี้ยมันคือชิโอปัง charcoal นะครับทั้งสองแบบเนี้ยเป็นของ Bonjour นะครับราคาชิ้นละ 35 บาท ตอนโค้กไปซื้อมีโปรด้วย 2 ชิ้น 65 บาท ก่อนเอามารีวิวเนี่ยโค้กเอาไปอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมัน 1 นาที 45 วิแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับเริ่มที่ชิโอปังธรรมดาก่อนนะครับดูหน้าตาเพื่อนจะออกแบบเรียวๆอ่ะข้างหลังก็ฉ่ำเนยพอสมควรเลยครับ ไปครับคำโตๆ พอเอาไปอุ่นแล้วมันกรอบแล้วก็หอมเนยมากขึ้นนะเนยค่อนข้างฉ่ำนะครับหอมเนยมากขนมปังค่อนข้างนุ่มฟูเลย ความเค็มโค้กว่าเค็มกำลังดีอะเค็มไม่โดดอร่อยครับเหมือนที่เคยรีวิวไว้ครั้งที่แล้วเลยมาลองชิมชิโอปัง charcoal ดูบ้างนี่ให้ดูหน้าตาใกล้ๆครับเฮ้ยน่ากินนะว่าไม่ได้มาชิมกัน อุ่นแล้วแบบอย่างกรอบเลยอะรสชาติก็ว่าใกล้เคียงกันแต่รู้สึกว่าตัวแป้งอะชิโอปัง charcoal จะมีความแน่นกว่านิดนึงแต่มีความนุ่มฟูเหมือนกันนะชอบความกรอบนอกนุ่มในของเขาอะเพื่อนนี่เพื่อนดูความฉ่ำเนยของเขา เขาบอกว่า2ตัวนี้ใช้ดอกเกลือจากฝรั่งเศสนะเลยจะให้ความเค็มแบบพอดีอะแล้วมันเค็มไม่โดดจริงๆนะเพื่อนๆโอ้อย่างชอบอะชิโอปัง charcoal แปลกดีไม่เหมือนใครเลยไม่เคยเห็นที่ไหนอะฟังความกรอบ รสชาติก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆมีใครเคยลองชิโอปังของ Bonjour บ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับลืมบอกพิกัดครับหาซื้อได้ที่ Bonjour ทุกสาขาเลยนะครับ